สำหรับใครที่หลงมาดูคลิปนี้นะครับ ก็ขอให้กดติดตาม กดกระดิ่ง กดพวกนี้ให้ด้วยนะครับ เอาล่ะ ผมจะมาทำอะไรนั้นก็เชิญไปดูในคลิปกันต่อได้เลยนะครับ เอาละทุกคนก็ขอกราบสวัสดีทุกท่านด้วยเลยนะ วันนี้เรากลับมาอยู่กันใน Survival the Night นะ ผมหายไป2วันไม่ใช่ไม่มีอะไรนะ เราใกล้สอบ ก็เลยแบบหายไป2วันนะ ก็เลย แล้วก็ปั่นงานค้างด้วย ไม่มีอะไรหรอก วันแรกเหนื่อย วันที่2ก็ปั่นงานนะสำหรับวันนี้เรามาอยู่กันในแบบ Survival the Night กันอีกแล้วนะ ผมหายไป2วันเป็นไงกันเลย เดี๋ยวอะไรเรากลับมาอยู่กันในแบบ Survival the Night ละ This is Pre-Press 123 นะ เขากำลังซ่อนตัวอยู่ในกล่อง This is ใครครับเนี่ย This is ทหารจากบราซิลนะ อยู่ที่ไหนก็ไม่รู้ของเขา This is ฆาตกรนะ ทหารไม่ฆ่าฆาตกรบ้าเนี่ยโอ้มีสายลุงนีออนนะบอกเลย ผมก็ด้วยนีออน มีปีก มีนั้นด้วย โอ้เฟี้ยว ส่วนผมงั้นเหรอ ใช้นี่อยู่ในความมืดมันก็ดีเหมือนกันนะ ตัวมันขาวมันจะไม่ดี ที่เพิ่มขึ้นอย่างได้เห็นได้ชัด ส่วนในวิชั่นนี้มาทำอะไรผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะมันไว้มองกล้องคืนนะ แต่ว่า ในที่เนี้ยมันอะไรวะ พื้นที่มันแคบไปหน่อยในวิชั่นจะไม่มีประโยชน์เลย โนประโยชน์ แต่มันน่าจะพอมองไอตัวผีที่มันตัวดำๆได้อยู่ ว่าหมอกมันจะหายไป เราต้องหันหลังมองอ่ะเนี่ย เพราะตาเราเนี่ยโอ้โห แว่นสายตาชัดๆ โอ้ดินเสียง
อันนี้ที่ซ่อนนี้โคตรดีอะ
แล้วก็ไว้หาของได้อย่างดี
โห
สำรวจได้หมด
ปิดประตูได้ไหม
ปิดได้
เออไปตรงนี้ไปด้านเนี้ย
เราจะไปหาที่อ๋อมีนี่ด้วยเฟี้ยว
ตัดมาติดเลยเหรอ เอาตรงไปแล้วก็เดินตรงไปเลย ไปด้านนี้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  ไปด้านนี้ ประตูงาน แล้วก็เปิดประตูงานนะ
โอ้
ฮัลโหล
เหมือนได้ยินเสียงฮะ
ตัวเลย
คนร้อง
เขาฉันซ่อนห้องห้องนี้ซ่อนตรงกล่องอ่ะแล้วก็ปิดไอ้พวกประตูด้วยปิดประตูให้หมด แล้วก็ FK รอเลยว่าผีไอ้ว่าแล้วก็อย่าให้แขน
ตัวอ้วนอ่ะ
พยายามให้แขนโผล่แบบนี้แหละ ใจเย็นนะใจเย็นคือถ้าผีมาห้องนี้แล้วมันจะคิดว่ามึงออกไปแล้วเว้ย ห้องคนเขาก็ไม่อยู่นิ่งๆเลยใช่ไหม
โอเค เฮ้ย
พี่โผล่แล้ว
เฮ้ยได้ยินเสียงเป็นการฟันของรีสตรัคเจอร์ โอ้โหพังกล่องซะด้วยชิบหายละ GG อ้าวแสดงว่า No people รอดแล้วเหรอ โอ้แขนโผล่
อันหัว
โอเคไม่โผล่ละ
เฉียดแบบ
แบบตัวกับแนบจะนิดมิดกล่องอะ
น้ำไม่อยู่
ไนท์วิชั่นไม่จำเป็นเลย
เดี๋ยวนะ
ปิดดีกว่า
ผีมันนั่งไม่เปิดกล่องมันแล้วกูอยู่ตรงนี้
<laughs> เฟี้ยวนะ อุ้ยแขนโผล่
กูแม่งอยู่ในกล่อง
โอ้ อ๋อจ้าเอ๋จ้า สวัสดีเจ้านายจ๋าโอ้ สวัสดีเจ้านายจ๋า อ้าวมาช้าไป อ๋อตรงนี้นายวินชั่นก็โง่มากเหมือนกัน แต่ก็พอจะมีประโยชน์ในทางยาวๆฮะ อ๋อ my god
ไม่ผีเอฟเค เอฟเค ที่ดูชั้นบนอยู่
ว้าวเสียงเปิดประตูเป็นเอเปก ว่าใครมาอัดคลิปอะไรกันตอนนี้วะ โอ้
มันไม่เสียงที่แตกยัง
โอ้โอ้โอ้ได้ยินเสียงได้ยินเสียงหัวใจเต้นด้วย
Oh no, here comes another Chinese earthquake.
ให้กดอะ
ไม่รู้ไม่ได้กดไม่ได้กด
โอ้โหมีคนทำเสียง การด็อกเตอร์ผีแชะ ตีว่าว
ว้า ในวินชั่นแม่งไม่มีประโยชน์ในนี้เลย ในวินชั่นไม่มีประโยชน์
มีน้องยังเปิดประตูอยู่ ฮะมีคนเรียนวิชาล็อก5,000ได้
<laughs> วิชาล็อกห้าปัดตาเฟี้ยว บอกเลย เฟี้ยวไหมโอ้โหไม่มีหมวกโอ้ไม่มีผมด้วยโอ้เฟี้ยวไม่มีหมวกด้วยเฟี้ยวอ่ะ
Oh no, here comes another Chinese earthquake.
เปิดโอ้ยไงนี่
โหเสียงโคตรใกล้ เราจะอยู่ในนี้กันทั้งคืนเลยนะเราจะสร้างบ้านในล็อกเกอร์นะ perk ที่ผมใช้ไม่มีประโยชน์เลยแล้วก็เกียร์กูด้วยไม่มีประโยชน์
เดี๋ยวผมเจอวิชาล็อก5,000เจอประตูอะไรล็อกให้ก่อน
โอ้โห มันแต่ละเกียร์ มันมีประโยชน์ไม่มันแตกต่างกันอะ
ว่ากูว่าคนน่าจะกวนตีนผีด้วยว่ะ มันไม่ใช่เสียงซาวอ่ะกดคิวอ่ะ ไม่ใช่เสียงกวนตีน เด็กอีกแล้วทุกคนนะ
เดลโลฮัลโหล แล้วลบหลู่ลบหลู่เขาเรียกกันว่าลบหลู่ อ๋อไม่ก็
โอ้โหมีคนเปิด
Oh no, here comes another Chinese earthquake.
แง้มมองดู
อะไรนะ
แง้มมองชะเง้อมองฉันเห็นเธออยู่นะ
ใคร
เธออาจจะไม่รู้ว่าฉันเจอ
มันลงไปแล้วแหละมันลงไปแล้วเนาะ ใครดักวะ มันจะเลิกเหรอ โอ้เย่
อย่าปล่อย โอ้สีแดง <laughs> อย่าแอบ
แค่เสียงซาว
Oh no, here comes another Chinese earthquake.
โอ้โห เสียงทองเสียงทองไอ้เหี้ยเสียงทองเสียงทองเมื่อกี้โอ้โหเราโกไม่โดนอะไรหนีไป ไอ้นั่นแม่งทำไม่เชียร์อ่ะ
สักได้โง่มาก
ไปกันแล้ว
The hello เฮ้ย
ลงปิดประตูอ่ะ แขนล็อก5,000ได้เปล่า
โอ้เจ็ด
เอ้าตายตอน6 โมงนี่นะ
ไม่อะตายปุ๊บมันก็จะรีเลย
ไม่ ยังเหลือคนอีกเยอะเลย มึงตายตอน 6 โมงนี่นะ
โอ้ my god
คือมึงตายแล้วอ่ะแล้วมึงก็ไปชนะ
เฟี้ยวเกินโอ้โห
ไปเลยอ่ะ
ตายตอน6 โมง โอ้โห โคตรอนาถ เมื่อกี้หวีมันจะมองไม่เห็นแล้วแต่วันดันเห็นตีนดำๆ <laughs> จบเลย
ไม่ได้ซื้อกันแล้ว
ไม่เฟี้ยวสละวิชาล็อก5,000ด้าน อุ้ย เอ๊ะเรายังไม่มีวิชาล็อก5,000ด้านอีกเหรอวะ โคตรแย่เลย
โอ้ โอ้ได้ซาวใหม่ แจ็คเดลี่คอมพิวอะไรวะ เฮ้ยมากูได้อะไรอันใหม่ก็ไม่รู้อ่ะมันเป็นอะไร
ฮะ
ไม่ดิอันนี้อะไรวะอ๋อไอ้ลำโพงลำโพง นี่ไง อยากขี้
ขี้ mastery key ว้าว อะขี้
เออแล้วกูได้ไอ้ตัวใหม่
ขี้นะจังหวะนี้
What can I do for you?
โอ้ตัวอะไรวะเนี่ยเฮ้ยตัวอะไรวะเนี่ย โอกาย โอ้โห Pan Pass and Teleport อู้นี่มัน teleport ได้เหมือนกะอะไรวะเหมือน Slasher เลย
Stay safe out there.
ไม่ Slasher ดิอะไรวะ เป็นตัวเอเลี่ยนอะไรวะไม่ใช่ตัวไฮฮันเตอร์
เอเลี่ยน กูจะไม่อยากลองใจ จำได้ ไอ้นี่กูอยู่ตรงนี้เอเลี่ยนถึงกับ จำได้อยู่ตรงใต้พอมองปุ๊บออกมาปุ๊บนะ แล้วมันเอเลี่ยนมาทำสิ่งนี้ไหม พี่แบบแห้งๆแบบ
โอ้โห
โอ้วิชาฆ่าแพนด้า
ใน vision กูมีประโยชน์
มาร์ค
เมื่อแต่ด่านนี่ด่านอะไรวะเนี่ย โอ้โหฉันจะมองแกในความมืด
Oh no, here comes another Chinese earthquake.
เอาที่ไหนอะ
ไม่รู้ว่าผีอยู่ไหนยังไม่รู้เลย
มันปารีสนี่นะ
This is a Pralis Pralis.
ไม่เสียงดีจังวะ ใช่ไหม
โอ้ผีมันอยู่ด้านหลัง โอ้เฉียดอาเจน เออว่ะเฮียกูใช้ flare
ว้าวกูเกลียดด่านนี้ ทำไมเวลากูเป็นต้องไปด่านนี้ตลอดเลยวะ
ไม่รู้ You coming to get me? Yeah. อ่าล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 า
ทัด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  ใช่ไหม
อ่าลาลาลา
อ้า
อู้เจ
ว้าวอยู่กันเป็นกลุ่มเลยเหรอจ๊ะ
ใช่อยู่กันเป็นกลุ่มเลยน่าจะ
ไอ้ที่เขา
เอาละ
มา
เรามาอยู่กันในด่านสุดท้ายอาจจะโอ้โห ก็เตรียมพร้อมมาซะดีสุดท้ายด่านนี้โอ้โห night vision กู ไม่ใช่เอานี่มาสเปรย์ฉีดตายากันยุงเพื่อนยากันยุงเอาวะ
เพื่อนนายเห็นที่ที่มีประตูบ้างไหมอ่ะ
เอาแนวอะไรมา <laughs> คาคี อีพิกเกมมิ่ง
ตอนนี้กำลังขอบ อ้าววัน
เอาให้บ้านมันงงไปเลย ล็อกให้หมดเลย ดูดิ เฮ้ยเดี๋ยวนะเฮ้ยล็อกประตู สวยแล้วไง เจชัยแก่ในตำนานโอเคสำหรับคลิปนี้นะก็ต้องขอกลับคลิปเพียงเท่านี้เลยนะสำหรับ Survive the Night Part นี้นะผมนั้นโคตรกระจอกเลยสำหรับวันนี้ไปแล้วบ๊ายบายทุกคน ใครชอบไงก็อย่าลืมกด like กด sub กดนู่นกดนี่ด้วยนะไปแบบละครไทยนี่แหละจบแบบโง่ๆไปเลย โอ้โห โคตรเฟี้ยวเลย แต่ว่าคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากละไปละบ๊ายบายโอ้โหมันมาละมันมาแล้วมันมาแล้วโอ้โห อ๋อเจสโอเค เขาโหดเกินไปนะสำหรับคลิปนี้ไปแล้วบ๊ายบายเราแค่มาดูก่อนเฉยว่ามันเป็นไงบ้างต่อโอเคตอนนี้ไปแล้วบ๊ายบายโอ้พูดอะไรรอบเนี่ยไป